<coughs> กลับ จากวัดละไปวัดมาวันนี้วันวิสาขบูชาแล้วมันร้อนมากเลยอ่ะ ก็ไปทำคลิปมาได้คลิปหนึ่งร้อนมันมีสรงน้ำพระธาตุด้วยแล้วก็ไปทำบุญที่ว่า เขียนเขียนชื่อใส่ป้ายใส่ ไม่ใช่ป้ายนั้นเป็นผ้า ผ้าสีผ้าเนี่ยสีสบงจีวรนี่แหละก็เขียนชื่อไปแล้วเขาจะไป ไปห่มพระธาตุหรืออะไรเนี่ยแล้วก็ได้ทำบุญไปละ <laughs> แต่มันร้อนวันนี้ใส่ ใส่เสื้อตัวนี้ไปในเสื้อเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของ กระทรวง ไอ ซี ที เนี่ยเพื่อนให้มาตอนนั้นเพื่อนอาลี เซอร์เวย์ด้วยกันนี่แหละแต่ตอนหลังเขาไปเรียนเพิ่มเติม เป็นด้านอิเล็กทรอนิกส์เป็นอะไรอ่ะเออด้านไอทีนะพูดผิดอิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่ด้านไอทีแล้วจนเขาได้เป็นผอ.กระทรวง ไอ ซี ที เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรกระทรวงดิจิตอล <laughs> ตอนหลังเขาไปเรียนจบด็อกเตอร์อีกนะเป็นจบด็อกเตอร์ทางด้านไอ้คุณหญิงพรทิพย์อะไรเนี่ยแล้วตอนนั้นเสื้อตัวนี้เราก็ทำงานที่ศูนย์ราชการนั่นแหละ อยู่กับ ไอ้อาคารบีนั่นแหละแล้วเขาก็อยู่ ไอ ซี ที เนี่ยเขาอยู่ชั้นเก้ามั้งเราอยู่ชั้นสี่อะไรประมาณนี้แหละ ก็เจอกันเพื่อนๆ survey มาก็ชวนกันไปหาอาลีที่กระทรวงนี้แหละอาลีก็ ก็ให้เสื้อนี้มากับเพื่อนๆเนี่ยเราก็ไว้ใส่ไปวัดนะ <laughs> ก็ก็ดีดีอยู่ ยังเคยฝากลูกทำงานกับอาลีอยู่พักหนึ่งเลยแล้วตอนหลังน้องลูกเขาก็ไม่ไม่ทำแล้วเขาก็ออกมา ก็ทำอีกหลายที่แล้วตอนหลังเขาก็มาอยู่สวนกับเราแล้วล่ะ มันร้อนมากแล้วก็เออวันนี้คืออะไรเราเปลี่ยน เปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วมันสั้นจุดจูดี <laughs> ก็ไม่ค่อยชินกับมันเท่าไหร่แต่ก็เปลี่ยนไปเพราะว่า มันร้อนไง ผมยาวร้อนแล้วมันก็ต้องไปยืดให้ตรงให้อะไรแบบนี้แล้วมันผมมันเสีย ก็ก็ไม่อยากไว้ผมยาวแล้วล่ะ <laughs> ก็เนี่ยตัดสั้น ร้อนอยู่ในสวนนี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ยังมีงานอีกนะที่ที่วัดลำเปิง วันนี้วัดแม่ขจารวัดมันใกล้ๆกันนี่แหละแล้วเขาก็ ก็ผัดกันทำบุญแถวนี้มีสามวัดอะวัดลำเปิงวัดแม่ขจาร วัดปางเปา <laughs> เดินคลายร้อนอยู่ในสวนนี่แหละ โอ้โหเจ็บใจมะม่วงไอ้นั้นสิ มะม่วงเขียวใหญ่ ปลูกแล้วโอ้โหลูกมันใหญ่ใหญ่มากเลยนะ แล้วเราขายที่แบ่งไปแล้วนะแล้วมันก็มันก็ ไอ้นั่นน่ะออกลูกแล้วมันก็มาย้อยเย้ยเรานะ ข้ามรั้วมาทางเราอีกเราก็เลยแบบว่า ไม่ได้ละเลยไปซื้อมาใหม่ <laughs> ซื้อมาใหม่แต่ แต่มันยังไม่โตแต่ก็ปลูกไปแล้วล่ะเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูพาเพื่อนๆไปดูเนี่ย แต่เนี่ยที่เราซื้อมาใหม่ อันนี้ก็สวยจังเลยนะไอเนี่ย นี่เราก็เอาไปวัดเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเอาดอกชบาไปวัดหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ก็เอาไป เอาไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็มี มีไอ้ ธูปสามดอกนะดอกชบาแล้วก็ ดอกจำปี ดอกอะไรนี่ไงที่เราจะให้ดูเขียวใหญ่ เนี่ย เนี่ยที่แบบว่านั่นนะ แต่อันนี้คืออะไรนะมันเบอรี่ นี่ก็อะโวคาโด นี่ก็ น้อยหนาหนัง เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ที่ว่า <laughs> ต้นเขียวเขียวใหญ่แล้วมันมาเย้ยเราเนี่ยมันมา ย้อยย้อยมาทางบ้านเราอีกนะ เออนี่ยังไม่ได้ไปเก็บเลยเนี่ยไอ้นั่นนะ มันยุงมันเยอะอะ อยากไปเก็บ ร้อนใส่ขาสั้นจะไปเก็บทีก็ต้องใส่ถุงเท้าใส่ท็อปบูท แล้วก็คลุมหน้าด้วยนะใส่หมวกยังเอาไม่อยู่เลย <laughs> ต้องใส่หมวกที่มีตะข่ายนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปโชว์ ไอ้ต้นเขียวใหญ่ที่ว่า มันเราแบ่งที่ขายไปแล้วเนี่ยตอนนั้นเขาก็ปลูกบ้านนะไง ขายไปแล้ว ขายให้ข้างบ้าน แน่มะยมก็ได้กินไปแล้ว แต่ว่ามันก็ออกใหม่มาตอนนี้ยิ่งดกกว่าเดิมอีกแฮะ เนี่ย นะ กำลังออกแล้วอะ <laughs> ดกกว่าเดิมอีก จะได้กินอีกแล้วเนี่ย แล้วใครเคยเห็นไอ้ย่านางแดงบ้างเนี่ยเราซื้อมาปลูกสั่งทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็เผื่อให้เราไงให้ย่านางเขียวมาแล้วแล้วก็มีย่านางแดงด้วยแล้วก็ดูใน YouTube เนี่ย เขาก็บอกว่ามันใช้ได้เหมือนกัน มีประโยชน์เหมือนกันเออก็เนี่ยแล้วมันงามย่านางย่านางเขียวมันไม่งามนะ อันนี้เราก็ย้ายมาปลูกตรงนี้แต่เรากำลังจะโพสต์ไปหาไอ้เขียวใหญ่เนี่ยที่ตรงนี้ที่เราแบ่งขาย นั่นไงต้นเขียวใหญ่นะ นั่นน่ะนะ นะ นั่นแหละ อ๋อนี่ไงเสารั้วที่แบ่งเขตกัน อยากบอกว่ารักดังๆ ถึงคนฟังที่ อยู่ตั้งไกล ส้มโอตรงนี้ตอนแรกมันมีส้มโอ แล้วมันมันหมดอายุไขมาแล้วก็เลยตัดทิ้งไปนี่เราปลูก ต้นพุทรา พุทราแดงนั่นเนี่ยสั่งมาใหม่เนี่ยคนนี้สองต้น ตรงนั้นว่าจะปลูกแอปเปิล แล้วก็กิ่งพันธุ์มันห้าร้อยบาทยังไม่ได้สั่ง <laughs> รอกันรอฝนตกเยอะๆกัน เรามีตังค์เยอะด้วย แหมกิ่งพันธุ์แพงอะเนาะต้นตั้งห้าร้อยอย่างเงี้ย <laughs> ผมสั้นดี <laughs> แปลกดี นั่นไงไอ้นั่นนะต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ ยังไม่ได้ไปเก็บเนี่ยเข้าไปไม่ได้เลยเนี่ย มันร้อนไม่อยากใส่ขายาวแล้วก็ ใส่ถุงเท้าใส่ท็อปบูทคลุมหัวอะไรเงี้ย นี่ก็ไม่ค่อยงามเนี่ย ไอ้เนี่ย สับปะรด นั่นไงที่ที่เราขายไปแล้วอันนั้นก็คือน้ำดอกไม้นั่นนะ ที่ที่เราแบ่งขายนะมีต้นไม้เยอะมากเลยนะ อันนั้นก็ใช่อะโวคาโด มะม่วงแก้วขมิ้นอะไรอีกนะมันเยอะมากเลย ไม่เป็นไรเราก็ปลูกใหม่แล้วล่ะอันนี้ก็ต้นโกโก้ เดี๋ยวจะทำช็อกโกแลต อันนี้มะละกอ พันธุ์ แขกนวลเตี้ยดำเนินนี่มีต้นเดียวเหลือต้นเดียวแต่เรากำลังปลูกอันนั้นไว้ละ ฮอลแลนด์ปลูกฮอลแลนด์ไว้ละโอ้นี่นี่นี่ มันหอมมากเลยเนี่ยมันจะแข่งความหอมกับ กระดังงาเนี่ยเนี่ยเนี่ย จำปีนี่มันสวยมากนี่เห็นไหม จำปีเนี่ยเนี่ยความหอมมันก็มาวันนี้ก็เอาไปวัดด้วยนะ เราเอาไปวัดมีชบา มีชบาแล้วก็กระดังงาจำปี เนี่ยรวมๆกันไปงั้นแหละ ทรงใหม่